นี่หมวดหนึ่งผมกำลังสำรวจทางตะวันออกเฉียงเหนือ มีทหารอยู่จำนวน6นายยอดคงเดิม6นายลาไม่มีครับผม
นี่หมวดสองพวกผมกำลังคุมจุด A ตรงกล่องสินค้าเก่า พวกผมกำลังคุมพื้นที่อยู่ครับผม
นี่หมวด3พวกผมกำลังเช็คในที่ถ้ำอุโมงค์ตรงระหว่างเชื่อมบี ตอนนี้รู้สึกอากาศหนาวเย็นเฉียบมากเลยนะครับผมเฮ้ย นาย เคยได้ยินในเรื่องราวในที่ทหารเคยไปบุกวิหารฟาโรห์ไหมวะ เคยได้ยินอยู่นะได้ข่าวว่าทหารนี่ที่เข้าไปเนี่ยไม่รอดมาสักคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอวะ
นี่พวกนายพูดบ้าอะไรกันเนี่ยรู้ไหมฉันกลัวนะเว้ย
เฮ้ย นี่มันเสียงผู้หญิงนี่วะ ใครได้ยินเหมือนผมไหมครับ
นี่พลทหารประจำตัวหน่วยหนึ่งพวกผมกำลังไป ตามข้ามา
ระวังตัวไว้ด้วย
รับทราบ
อยู่ห่างพวกมันไว้
รู้สึกว่าทหารของเราจะหายไปหนึ่ง
เฮ้ย มันปืนของพลทหารประจำตัวหน่วยหนึ่ง
เฮ้ยนี่มัน
คนนะครับ
นี่วะ
ปืนของ
รู้สึก
ใครมัน
หน่วยหนึ่ง
ว่า
มาทิ้ง
มัน
ของเรา
ปืนไว้แถว
ผิดปกติ
นี่หว่า
นี้ไหมเนี่ย
จริงๆนะครับหัวหน้า
ใครตอบผมได้บ้าง หัวหน้าครับหน่วยหนึ่งพลทหารของเราสูญหายไปหนึ่งครับยอดคงเดิมเหลืออยู่4นายครับจากเดิมเป็น5นาย
ได้ยินกันหรือยังพลทหารหน่วยหนึ่งประจำจุดไว้ตั้งแนวรบโดยป้องกันไว้
นี่หมวดสองตอนนี้พวกผมได้พบศัตรูที่อยู่ตรงด้านหน้าของผมนะครับระบุไม่แน่ชัดเจนว่ามันเป็นคืออะไรเป้าหมายคือมนุษย์นะครับรู้สึกว่าจะเป็นมัมมี่นะครับจากด่านที่วิหารฟาโรห์มานะครับตอนนี้มันมาแล้วครับตอนนี้มันเริ่มมาโจมตีมาที่เอแล้วครับได้โปรดส่งหน่วยกำลังเสริมมาที่หน่วยสองด้วยครับผม
นี่คือหน่วยรบพิเศษหน่วยรบกำลังเสริมผมกำลังไปช่วยในหมวด2ครับผมหัวหน้าครับระวังครับผมนี่มันตัวบ้าอะไรกันเนี่ยฮะ
เฮ้ยมันนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ทุกคนถอยไปตั้งหลักก่อนถอยถอยถอย
นี
นี่มัม่มี่หรือว่าแทง
ยิง
มัมมี่มา
วะเนี่ย
พวกมัน
แล้วพวก
ตายยาก
มันมาแล้ว
เรายิง
จริงๆปืนหมดแล้ว
พวกเราก็ต้องยิงสิครับ ยืนมองทำไมอย่า
กำลัง
กระสุน
เอ
บรรจุ
หมดแล้ว
อสิครับ
กระสุน
ยิงสิครับผม
ยิงสิครับ
ปืนใหญ่มันยิงยากจังเลย
ยิงหัวนะ
กำลังยิงอยู่
มันขึ้นมาแล้วทุกคน
รู้แล้วมันก็ยิงไปเลย
ยิงดิ
ยิงสิครับรู้ว่ามันขึ้นมา
หมวดหนึ่งหายไปไหนหมดหมวดหนึ่งช่วยผมด้วยผมอยู่นี่
นี่หัวหน้าหมวดหนึ่งตอนนี้พวกผมกำลังปะทะกับมอมมี่อย่างดุเดือดผมกำลังหนีมอมมี่ครับ มีใครอยู่ไหมครับฮัลโหล ไม่จ้าไม่จริงวิทยุดันเสียมาซะงั้นไม่เป็นไร ตอนนี้ข้าได้รับใช้เพื่อชาติแล้วล่ะวะ มาสิเจ้าบอมบี้ทั้งหลาย เฮ้ยเจ้า มาได้ตายอย่างสมเกียรติแล้ว มาอย่า
ไม่จริงนะวิทยุดันเสียมาซะงั้นหรือไม่มีสัญญาณตอบรับเลยเหรอ สัญญาณขาดหายนะสินะ ไม่เป็นไร ข้าจะรอดมาออกมาให้ได้ มาเลยมัมมี่ ข้าพร้อมลุยแล้วมาสู้ต่อตัวจะมาเลยชอบไม่ใช่เหรอมา เอ้ย เฮ้ย
ผลงานที่ผ่านมาคือผลงานฝีมือแกใช่ไหมไอ้มอมมี่ผีดิบ <laughs> ชีวิตอมตะอย่างข้า
ข้าไม่มีวันตาย
และนี่คือสิ่งที่นายต้องการไหม มนุษย์อย่างพวกเจ้า จะไม่มีวันรอดนี่คือสิ่งที่นายต้องการไหม ทุกคนระดมพลเล็งไปที่จุดฟาโลระดมยิงให้ไม่ยั้ง
ระหว่างชีวิต
ระดมยิงที่ฟาโลอย่างไม่หยุดยั้ง
ฝ่ายที่ได้อำนาจกว่า
เราไม่สนใจชีวิตแกจะเป็นยังไง แต่ฉันอยากให้ชีวิตแกเป็นลงนรกซะ
เจ้าบังอาจกล้าพูดอย่างนี้กับข้า ช่างกล้าลองดีนัก
พวกเราไม่สนหรอกว่าแกจะทำยังไงกับทหารของพวกเรา อนาคตจะเป็นยังไง แต่พวกเราจะสู้เพื่อป้องกันตัว บนโลกใบนี้ มันช่างกว้างใหญ่อะไรยิ่งนัก
ข้า จะกลับมา ข้าขอสาปแช่งพวกแก
ทหารบรรจุกระสุน
ลง
ยิง
ไว
เดี๋ยวนี้
สาปแช่ง
แล้วข้าจะกลับมา